ที่ปราสาทเมืองแซม ทุกคนก็ดีใจกับเอาที่ประสบความสำเร็จในการเจรจาครั้งนี้ แต่นั่นก็เป็นโชคดีของเอาที่ skill ประเมินได้พัฒนาขึ้น จนทำให้เอารู้ถึงความลังเลของลิวปาได้ เอาก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาได้ยื่นข้อเสนอที่จะช่วยตัวประกันให้กับลิวปา เพื่อทำให้ลิวปาได้พบหน้าภรรยาและลูกอีกครั้ง ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถามถึงแผนการจากเอา แต่เอาก็บอก เรื่องนั้นเขาก็ว่าจะมาขอความเห็นจากทุกคนนี่แหละ โรเซลกับลิทที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อก เพราะเอาดันไปตอบตกลงเรื่องยากแบบนั้น โดยที่ไม่มีแบบแผน และในขณะที่เอากำลังโดนบ่นอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งแบกทหารเข้ามาวางในห้องพร้อมกับที่บอก ทหารพวกนี้ยังฝึกมาไม่พอ เอาที่สงสัยว่าชายคนนี้เป็นใคร จึงได้ใช้ skill ประเมินดู ซึ่งเอาก็ต้องตกใจกับค่า status ของชายคนนี้ ชายคนนี้คือทหารที่ยอดเยี่ยมมาก มีค่าใจรบอยู่ที่ 110 รูเมลก็ได้แนะนำชายคนนี้ให้กับทุกคนได้รู้จัก เขาคนนี้คือหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้าง เมโทโร ครามันริดที่ได้ยินชื่อกลุ่มก็ตกใจ เพราะกลุ่มทหารรับจ้างนี้เป็นกลุ่มที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ที่ทำภารกิจไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว อัตราความสำเร็จอยู่ที่ 100%ดังนั้นจึงมีการว่าจ้างมาจากทั่วสารทิศอย่างไม่ขาดสาย ครามันก็ได้ถามกับรูมิล เด็กคนนี้คือใครอย่างนั้นหรอ เอาก็ได้แนะนำตัว ผมคือผู้ปกครองเมืองแลมเบิร์ก เอาก็ได้ก้มหัวขอบคุณครามันที่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับพวกเขา ครามันที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ เขาไม่ได้มาเป็นพันธมิตรแต่อย่างใด อย่าได้เข้าใจผิดไป พวกเราทำงานเพื่อแลกกับค่าตอบแทนเท่านั้น ไม่ได้อยากจะเป็นพันธมิตรกับพวกนายเลยสักนิดริดที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจกับคำพูดของครามันแบบสุดๆ ครามันก็ถามกับริดคนที่สอนทหารพวกนี้ก็คือนายเองสินะ ก็ยังดีที่ทำให้ทหารสามัคคีกันได้อยู่ แต่ถึงอย่างนั้นทหารพวกนี้ก็ยังไม่รู้ซึ้งถึงการต่อสู้ และยังไม่เตรียมตัวที่จะตายเลยสักนิด ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจกับคำพูดของครามัน ซึ่งครามันนั้นก็เข้าใจดีที่พวกทหารยังเออระเหยกันแบบนี้ คงเป็นเพราะยังไม่เคยเผชิญกับวิกฤตที่ถึงชีวิตแน่ คงจะมีนักยุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมอยู่สินะ ในสงครามแล้วสำหรับทหารเหล่านั้น การล่าถอยหรือการตกเป็นเชลยศึกก็ล้วนแล้วแต่เป็นกลยุทธ์วิธี แต่สำหรับทหารรับจ้างอย่างพวกเขาไม่เป็นแบบนั้น เพียงแค่มีคำสั่งก็ต้องยืนหยัดต่อสู้ แม้ว่าจะเหลือคนสุดท้ายก็ตาม ทหารรับจ้างนั้นต้องเดินอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลา เอาเป็นว่าปล่อยให้ภารกิจอันตรายเป็นหน้าที่ของพวกเขา แล้วพวกเขาจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่เหนือกว่าค่าตอบแทนให้เห็นเอง เด็กอย่างนายควรพักผ่อนอยู่ข้างหลังเถอะ รูเมลที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกครามัน อย่าได้พูดเย็นชาแบบนั้นเลย แม้ว่าเอาจะเป็นแค่เด็ก แต่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในฐานะนายพล จากนั้นรูเมลก็ได้ชวนให้ทุกคนมาประชุมกันเกี่ยวกับการที่จะช่วยเหลือตัวประกันในปราสาทลอตโต้ ซึ่งก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าตัวประกันนั้นถูกคุมขังไว้ที่ไหน รู้เพียงแค่ถูกขังไว้ในปราสาทเพียงเท่านั้น เอาก็ได้เสนอให้กลุ่มชาโดเข้าไปช่วยเหลือตัวประกัน แต่มิเรก็ไม่เห็นด้วย จากข้อมูลที่ได้มาจากหน่วยสอดแนม ในปราสาทลอตโต้มีทหารถึง 10,000 นาย ต่อให้กลุ่มชาโดจะลอบเข้าไปได้ แต่การช่วยเหลือตัวประกันออกมาหลายๆ คนแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่ยากมาก อีกอย่างที่ป้อมปราการก็ยังมีทหารเทียบเท่ากับพวกเรา ดังนั้นด้วยจำนวนทหารที่เท่ากัน ฝ่ายตั้งรับย่อมได้เปรียบกว่าฝ่ายที่บุกโจมตีแน่ และแน่นอนว่าศึกในครั้งนี้ฝั่งนั้นคงจะไม่มีวันยอมจำนน และคงจะรับศึกอยู่ภายในปราสาทนั้น และถ้าหากพวกเราใช้เวลาทำศึกในครั้งนี้นานเกินไป ฤดูหนาวนั้นก็จะมาถึงทำให้การบุกเมืองเบลสุดนั้นเป็นไปได้ยากมาก ท้ายที่สุดแล้วพวกเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเอาซะเอง มิเรก็ได้เสนอแผนการช่วยเหลือตัวประกันในครั้งนี้ ดีที่สุดก็คงต้องสร้างสถานการณ์ที่ทำให้พวกทหารนั้นออกมาจากปราสาทลอตโต้ จากนั้นก็ให้ทหารของเราบุกโจมตีแบบสายฟ้าแลบทำการช่วยเหลือตัวประกัน และคุมปราสาทลอตโต้เอาไว้ อย่างไรก็ตามแผนนี้ มันก็เป็นแผนที่ยากเอามากๆ มิเรก็ได้หันไปมองโรเซล ว่าโรเซลคิดยังไงกับเรื่องนี้ ทางด้านโรเซลก็ได้นั่งคิดแผนการในการบุกลอตโต้อยู่พักหนึ่ง จนในที่สุดก็ได้แผนการดีๆมาแผนหนึ่ง ตัดมาที่ปราสาทลอตโต้ ทหารก็ได้เข้ามารายงานเรื่องการเจรจาก่อนหน้านี้ของพวกเอาให้กับนองที่เป็นเจ้าเมืองทราบ นองก็ทราบเพียงแค่ว่าการเจรจาในครั้งนั้นล้มเหลว ลิวปาไม่ยอมตกลงยอมจำนนให้กับพวกเอา และตอนนี้ทหารของคานาเรก็กำลังปิดล้อมป้อมปราการเอาไว้อยู่ ซึ่งนั่นก็เป็นผลดีกับพวกน้อง ตราบใดที่ยังไม่เกิดการต่อสู้และดึงเชิงกันอยู่แบบนี้ สุดท้ายก็จะเข้าสู่หน้าหนาว และการทำศึกของฝั่งนั้นก็จะเป็นไปได้ยาก ถึงตอนนั้นชัยชนะก็ตกเป็นของพวกเราแล้ว แต่แม่ทัพแดงก็ไม่ค่อยจะพอใจกับแผนการนี้สักเท่าไหร่ เพราะการอยู่เฉยๆแบบนี้ มันไม่ใช่วิสัยของเขา ในตอนนั้นก็ได้มีทหารอีกคนนำจดหมายที่เปื้อนเลือดมามอบให้กับน้อง ซึ่งนี่ก็คือจดหมายจากลิวปา ลิวปาก็ได้ส่งข้อมูลของกองทัพคานาเรให้กับน้องทราบ ทัพของศัตรูมีทหารประมาณ 10,000 นาย ฝั่งนั้นจะต้องเผด็จศึกในเวลาอันสั้นแน่ ศัตรูทำการแบ่งทหารออกไปครึ่งหนึ่ง ไม่แน่ว่าทางฝั่งศัตรูอาจจะบุกโจมตีปราสาทลอตโต้ก็เป็นได้ หวังว่าข่าวนี้จะส่งไปถึงมือท่านน้องอย่างปลอดภัย จากลิวปา ทหารที่นำจดหมายมาแจ้งก็ได้บอกอีกว่า คนที่นำจดหมายมาส่งนั้นอาบไปด้วยเลือดและได้นอนบาดเจ็บอยู่ที่นอกปราสาท เกรงว่าคงจะถูกศัตรูโจมตีมาอย่างหนักหน่วง น้องก็ถามกับทหาร ลายมือที่อยู่ในจดหมายนี้เป็นของลิวปาจริงๆใช่ไหม ทหารนั้นก็ตอบรับ น้องที่รู้แบบนั้นก็คิดที่จะเตรียมแผนรับมือกับศึกที่กำลังจะมาถึง แม้ว่าฝ่ายเราจะได้เปรียบก็จริง แต่ฝั่งนั้นก็มีนักเวทที่มีฝีมืออย่างชาลอตอยู่ ฉะนั้นแล้วต่อให้ฝ่ายเราจะป้องกันก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้ น้องก็คิด ทหารเวทนั้นอ่อนแอต่อการต่อสู้ระยะประชิด อีกอย่างทหารของฝั่งนั้นก็มีเพียงแค่ 5,000 นาย ซึ่งน้องก็คิดที่จะทำศึกนี้บนพื้นที่ราบและให้แม่ทัพแดงนำทัพต่อสู้ ตัดมาที่ป้อมปราการบอนเซน จดหมายที่ลิวปาส่งไปก่อนหน้านี้ คือแผนการของอาวที่ขอให้ส่งไป ซึ่งลิวปาก็คิดที่จะออกศึกในครั้งนี้กับอาวด้วย แต่อาวก็ห้ามเอาไว้ เพราะถ้าหากลิวปาร่วมออกศึกในครั้งนี้ ทางปราสาทลอตโต้ก็จะรู้ทันทีว่าลิวปาทรยศพวกเขาแล้ว ดังนั้นแล้วท่านลิวปาโปรดอยู่ที่นี่ จนกว่าผมจะทำตามแผนเสร็จสิ้นเถอะนะครับ ซึ่งลิวปานั้นก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะปราสาทลอตโต้มีหน่วยทหารม้าที่เชี่ยวชาญทางด้านการต่อสู้บนที่ราบอยู่มาก อีกอย่างทางด้านเอาก็เสียเปรียบทางด้านกองกำลังทหาร ศึกในครั้งนี้มันนั้นเสี่ยงเกินไป แต่เอาก็ได้ย้ำกับลิวปา ถ้าหากว่าฝั่งคานาเรแพ้ ก็ขอให้ลิวปาต่อสู้ในฐานะทหารของบาซามักเหมือนเดิม แต่ถ้าหากฝั่งเขาชนะ ท่านลิวปา ท่านจะต้องมาช่วยพวกเรา ตัดมาที่ปราสาทเมืองแซม โรเซลก็ได้บอกแผนการให้กับทุกคนทราบ พวกเราจะใช้ทหาร 5,000 นายบุกโจมตีเมืองลอตโต้ และแกล้งทำเป็นพ่ายแพ้และล่าถอย เพื่อไปสมทบกับทัพที่เหลือ เพื่อบุกโจมตีโต้กลับคู่ต่อสู้ และในระหว่างที่กำลังชุลมุนกันอยู่นั้น ก็ให้พวกชาโดว์ลอบเข้าไปในปราสาทลอตโต้เพื่อช่วยเหลือตัวประกันออกมา แต่อย่างไรก็ตาม แผนการนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่หนึ่งเรื่อง เพราะการแกล้งล่าถอยนั้นจำเป็นจะต้องวิ่งหนีพร้อมกับหลบการโจมตีของข้าศึกไปด้วย มันนั้นเป็นเรื่องที่เสี่ยงเอามากๆ ด้วยจำนวนของศัตรูที่มีมากกว่าหนึ่งเท่าตัวแบบนี้ มันมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเราจะถูกกำจัดจนหมด ครามันที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ขอรับหน้าที่นี้ ถ้าอย่างนั้นก็ให้ทหารรับจ้างอย่างพวกฉันเป็นตัวล่อซะสิ แต่โรเซลก็บอกว่าไม่ได้ เพราะแผนการในครั้งนี้จะสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อ มีแม่ทัพและนายพลอย่างท่านอาวและท่านรูเมลออกศึกไปด้วยเท่านั้น เพื่อให้ศัตรูแน่ใจว่านี่ไม่ใช่ทัพแยก อาวที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวลกับแผนการนี้แบบสุดๆ ตัดมาในตอนที่อาวและรูเมลกำลังจะออกศึก อาวก็ได้พูดปลุกกำลังใจกับทุกคน จากนั้นทหารของทั้งสองฝั่งก็ได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือด ชาลอตก็ได้ใช้จังหวะที่แม่ทัพแดงเผลอทำการโจมตีเวทมนต์ใส่ แต่เวทมนต์ของชาลอตก็ทำอะไรแม่ทัพแดงไม่ได้เลย พอเอาใช้ skill ประเมินตรวจสอบดูก็พบว่าแม่ทัพแดงนั้นแข็งแกร่งมาก ถึงขนาดเทียบเท่ากับฤทธิ์ได้เลย ไม่นานกองกำลังเสริมของแม่ทัพแดงก็มาถึงทำให้ศึกในครั้งนี้ของพวกอาวยากลำบากมากยิ่งขึ้น ตัดมาที่ปราสาทลอตโต้เหล่าตัวประกันที่ถูกจับตัวเอาไว้ก็ต่างพากันกังวล เพราะข้างนอกเริ่มมีเสียงโวยวายกันขึ้นมาแล้ว ในตอนนั้นก็ได้มีทหารเข้ามาเคลื่อนย้ายตัวประกันออกไปจากที่นี่ เพราะตอนนี้ข้างนอกกำลังทำศึก แต่แล้วทหารคนนั้นกลับถูกจัดการไปในพริบตาด้วยฝีมือของแฟม เหล่าตัวประกันที่เห็นว่าแฟมเป็นข้าศึกก็ต่างพากันหวาดกลัว แต่แฟมก็ได้บอกว่าเขามาที่นี่เพื่อส่งทุกคนกลับไปสู่อ้อมกอดของครอบครัว ดังนั้นโปรดทำตามแต่โดยดี ตัดมาทางด้านเอาที่เห็นว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้ว ก็ได้สั่งให้ทหารทุกคนล่าถอยแม่ทัพแดงที่เห็นแบบนั้น ก็ได้สั่งให้ทหารม้าไปเก็บกวาดให้หมด อย่าให้เหลือรอดไปแม้แต่คนเดียว แต่ในตอนนั้นน้องก็ได้ห้ามเอาไว้ เพราะสีหน้าของทหารคานาไดนั้น ไม่ใช่สีหน้าของความหวาดกลัว น้องก็สันนิษฐานว่าพวกนั้นแกล้งล่าถอยออกไป น้องที่รู้แบบนั้นก็เลยคิดที่จะลงสนามรบด้วย น้องก็ได้สั่งให้แม่ทัพแดงนำทหารอีกกลุ่มหนึ่งไปดักพวกเอาไว้ ส่วนทัพหน้าเขาจะเป็นคนจัดการเอง ทหารของแม่ทัพแดงก็เป็นกังวล เพราะท่านน้องดูเหมือนจะต่อสู้ไม่เป็นเลย จะทำหน้าที่แทนแม่ทัพแดงได้หรือเปล่า แม่ทัพแดงก็ได้บอก อย่าได้ประมาทท่านน้องไป เพราะเขาน่ะน่ากลัวกว่าฉันอีกนะรู้ไหม ในอดีตของน้อง น้องเกิดมาในตระกูลผู้บัญชาการทหารม้า ซึ่งก็เป็นทหารม้าที่ป่าเถื่อนเอามากๆ บุกโจมตีหมู่บ้านและฆ่าทุกคน ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กหรือผู้หญิง เป็นหนึ่งในตระกูลที่แม้แต่ผู้ปกครองแคว้นมิไซอันยังหวาดกลัว ซึ่งน้องก็ได้สังหารพ่อของตัวเองที่มีค่าหัว และนำหัวนั้นไปถวายต่อผู้ปกครองแคว้น จนได้รับการแต่งตั้งให้กลายเป็นขุนนาง ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ในขณะที่พวกเอากำลังหนีและอีกไม่ไกลก็จะถึงชายป่าแล้วแต่ทว่าในตอนนั้นแม่ทัพแดงก็ได้มาดักทางเอาไว้ซะก่อนอีกทั้งน้องก็ยังตามมาสมทบซึ่งน้องก็ไม่ยอมให้พวกเอาหนีไปได้ง่ายๆพวกน้องได้สังหารทหารของเอาไปมากมายชาลอตที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ริดไปปกป้องเอาไว้ส่วนพวกน้องเธอจะเป็นคนรับมือเอาไว้ให้เองซึ่งการโจมตีของพวกน้องก็มาจากทั่วสารทิศจนทำให้เอานั้นพลาดท่าจนเกือบจะถูกโจมตีแต่ก็ยังดีที่มีทหารม้าเข้ามารับดาบนั้นเอาไว้ซะก่อนทางด้านครามันที่สังเกตการอยู่ในป่าก็เตรียมตัวที่จะออกไปช่วยเหลือทัพของพวกเอาหากได้รับคำสั่งเพราะเกรงว่าอีกไม่นานทัพของพวกเอาก็คงจะแตกพ่ายแล้วทางด้านรูเมลที่เห็นท่าไม่ดีก็คิดที่จะขอความช่วยเหลือจากพวกครามันเพราะถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังพวกเขาโดนสังหารหมดแน่แต่พอเอาได้เห็นสีหน้าของเหล่าทหารเอานั้นก็ยังยึดมั่นและคิดที่จะทำตามแผนการเดิมต่อไปเอาก็บอกถึงแม้ว่าจะเรียกทหารของครามันเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาก็คงจะพ่ายแพ้ให้กับทหารของลอตโต้ที่เชี่ยวชาญการทำศึกในที่ราบแน่เอาก็ได้พูดปลุกกำลังใจทุกคนอีกเพียงแค่นิดเดียวพวกเราก็จะเข้าป่าได้แล้วแต่แล้วในตอนนั้นแม่ทัพแดงก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีเอาเพื่อที่จะสังหารแต่ฤทธิ์ก็เข้ามารับการโจมตีนั้นเอาไว้ได้และได้โจมตีสวนกลับแม่ทัพแดงไปจนแม่ทัพแดงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่พอวิ่งต่อมาได้สักพักเอานั้นก็ต้องตกใจเพราะข้างหน้ามีกลุ่มทหารของข้าศึกกำลังวิ่งมาทางนี้เอานั้นก็รู้สึกหวาดกลัวที่ตัวเองจะต้องมาจบชีวิตลงที่นี่แต่แล้วทหารกลุ่มนี้กลับวิ่งสวนพวกเอาไปและพุ่งเข้าไปโจมตีกลุ่มทหารของแม่ทัพแดงซึ่งทหารกลุ่มนี้ก็คือพวกริวปารูเมลที่เห็นแบบนั้นก็ได้สั่งให้พวกทหารโต้กลับตามริวปาไปแม่ทัพแดงที่เห็นแบบนั้นก็รีบล่าถอยและจะนำเรื่องนี้กลับไปรายงานให้กับน้องทราบว่าริวปาได้ทรยศพวกเขาแล้วแต่ก่อนไปแม่ทัพแดงก็ได้ยิงธนูใส่ริวปาจนทำให้ริวปาได้รับบาดเจ็บหนักเอาที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงริวปาเอามากๆเอาก็ได้ตำหนิริวปาว่าทำไมถึงได้ทำแบบนี้ในตอนนี้ทางฝั่งนั้นรู้แล้วว่าริวปาได้ทำการทรยศพวกเขานี่เท่ากับว่าคุณได้ตัดห่างตัวเองเลยนะครับถ้าเกิดว่าพวกเราแพ้คุณจะไม่สามารถกลับไปได้อีกริวปาก็บอกเขาได้ฉุดคิดขึ้นมาได้ในตอนนี้มิไซอันกำลังประสบวิกฤตสงครามวิกฤตนี้ทำให้ผู้คนมองโลกแคบลงจนทำให้พวกเขาไม่คิดที่จะทำเพื่อผู้อื่นแต่ทว่าเอากลับเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะช่วยภรรยาของเขาด้วยความมุ่งมั่นของเอามันทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะต้องเดินทัพออกมาช่วยเหลือยังจำคำพูดในการเจรจาครั้งแรกของพวกเราได้ไหมท่านต้องการอยากจะให้พวกเราช่วยไม่ใช่หรือไงตัวเขาเป็นอัศวินการที่ได้รับใช้นายพลที่มีความสามารถถือว่าเป็นเกียรติที่หาที่ใดเปรียบมิได้ท่านเอากระผมได้ฝากชีวิตไว้กับท่านแล้วเอานั้นก็ตื้นตันกับการกระทำของริวปาขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวของผมนะครับตัดมาทางด้านแฟมที่กำลังเคลื่อนย้ายตัวประกันในตอนนี้ก็เหลือเพียงภรรยาของริวปาเป็นคนสุดท้ายแล้วแต่ในตอนนั้นกลับมีเสียงระฆังดังลั่นเพราะทางปราสาทลอตโต้นั้นรู้ตัวแล้วว่าตัวประกันกำลังหนีไปซึ่งก็มีคำสั่งให้รีบตามหาตัวประกันโดยด่วนหากเจอก็ให้ฆ่าทิ้งทันที
人質が逃げたぞ。出口を塞げ。スパイがいるかもしれん。ダン様からの命令だ。人質は捕まえ次第殺せ。